สวัสดีค่ะ พบกับพี่มดนะคะ พี่มดเอ๋ย กินให้มันเหมือนช้างเชือกอื่นเขากินหน่อยครับพี่มด อะไรนั่นกินพิสดารจังเลย <laughs> ทำไมหนูกินพิสดารกว่าเพื่อนจังเลยลูก เอาไปฝากไว้เต็มหงเต็มหัวเลย มันเป็นยังไงพี่มด โกยอะไรนั่นโกยอะไรนั่น โอ้ยเก็บเก็บกินใบนะคะ ใบแห้งใบร่วง พี่มดเลยกวาดกิน อันนี้เป็นสมุนไพรเป็นต้นทอน พอดีพ่อควานไพลินเขาเอามาฝาก เอาลงมาเสียดีๆ อุ้ย <laughs> เอาลงมาเสียดีๆพี่มด ก็ต้นทอนนี้นะคะ ช้างกินดีนะคะ กินทั้งก้านกินทั้งใบ เพราะว่า ก้านจะกรอบ อ่ะ วันนี้นะคะ อากาศหนาวนะคะ หนาว ฝนเหมือนทำท่าจะตกนะคะ ลมแรงทั้งวันเลยวันนี้ ก็มืดมาเหมือนฝนจะตกนะคะ นี่ลมแรงค่ะ ลมแรงวันนี้ เอาจนพี่มดของเรานะคะ ขี้ตา <laughs> พี่มดมีขี้ตาแล้วค่ะวันนี้เพราะว่าโต้ลม กินก้านนะคะ กินก้าน พามาดูใกล้ๆค่ะ อร่อยไหมลูก ขี้ตาแฉะเลย ห้ามโยนมานะ ห้ามโยนมานะ พี่มดไม่เอานะลูกไม่เอา ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> ถอยก่อน ถอยก่อนนะคะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวหล่นลูกลงพี่มด ก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ พามาดูพี่มดกินแบบพิสดารนะคะ วันนี้ฝากเมตตาพลายมดควานหญิงด้วยนะคะ กด แชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กับพี่มดนะคะ พลายมดควานหญิงนะคะ คุณแม่หญิงเลี้ยงเดี่ยวนะคะ คนนี้ด้วยค่ะ ฝากเมตตาติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ